โอ้สุดยอดเลยพี่น้องนี่โตบักใหญ่เลยโอ้ยมาแล้วมาแต่ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยมกยางพี่น้องเอ้ยบักหลายๆเลยทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้ก็พบพอกับเฮาสองคนกับบ่แม่นมื้อนี้พาเดี๋ยวไปเชิญโมงดักหนูพี่น้องเอ้ยก็ไปเชิญแถวๆหน้าบารมอนนี่ล่ะก็เลาะขึ้นไปเชิญหน้าเขาเจ้านี่ช่วงนี้ก็ค่ำเติบละสี่โมงแล้วได้พี่น้องเอ้ยไปกับบ่แม่นสองคนมื้อนี้ไปเชิญโมงดักหนูพี่น้องเอ้ยหนูพุกช่วงนี้ก็เข้าก็แก่แล้วล่ะอุปกรณ์เฮาไปหากินมื้อนี้ก็มีเรือแน่แม่นนี่
โมง
โมงดักหนูพี่น้องเอ้ยนั่นนี่แต่สายมันก็โลดได้พี่น้องเอ้ยเขาว่าหนูหลายนะเราก็เลยลองไปเซอร์เบิ่งว่ามันสิมานอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเข้าช่วงนี้ก็อยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยอีกประมาณอาทิตย์หนึงก็ได้เกี่ยวละเข้าบารมอนก็ได้อันนี้หน้าเอ้ยบารมอนนะเนี่ยก็แยกเดียวเฮ็ดปีนี้ส่วนของบารมอนอยู่ทางเตอร์พุ่นละพี่น้องเอ้ยกำลังเลาะหาด้านหนูหรือว่าทางหนูพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเพิ่นกำลังด่านหาอยู่
แม่นบ่ตัวนี้
ฮะ
แม่นบ่
แม่นบ่ไปเบิ่งก่อนพี่น้องว่าสิแม่นอยู่บ่ มุงเขาก็แต่งแบบนี้ละพี่น้อง ทำมันตรงๆเขาก็ซักลงเลย น้ำมันกีบๆนะ น้ำมันมันขนาดนี้เลย อ่ะล้างนึงละ เออบ่แม่นเป็นลองสีมือก่อนบัดนี้
เจอนี่ได้
เออแต่งใหญ่ๆเลยโมงก็ได้ เป็นว่านูแลนไปพี่น้องไง นะแหวชุมเขาเจ้าเพิ่นก็ลั่นเลย แต่งดีๆโมงมันก็ หาเลาะเสื้อตาม คันแท่หน้านี่ละพี่น้องเอ้ย ด้านโนพี่น้องเอ้ยนั่น โอ้ยใหญ่ใหญ่เลย
เจอเจอเจอนี่บ่
เดี๋ยวเฮามาแม่นเสื้อก่อนเออเสื้อเลย เสียบลงไป วิธีเสื้อก็ประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ย บางเจ้าเป็นกระเกียวแล้วได้ เห็นแต่ตอเฟิงพี่น้องเอ้ยนะ เออจักลางแม่น เออ
เลยล้าง
เออคนละลาง เออแม่น แล้วล่ะ
แล้วล่ะ แล้วล่ะ
ส่งนี่ก็ค้ำเติบละพี่น้องเอ้ยเอากะเสื้อโมงหนูกะแล้วเป็นที่เรียบร้อยละเสื้อคนละห้าหลางพี่น้องเอ้ยก็บ่แม่นบ่แม่นเพิ่นแล้วแล้วละเอากะแล้วตำหลังปะรอลุ้นมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยเป็นเลิกๆกะมานหรือวิมานกะติดตามเบิ่งกับบ่าวละมอนนั่นละเฮาสิได้มื้อละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นตอนเช้ามื้อที่สองต่อมาพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้ไปหายามโมงดักหนูคือเก่าหั่นละกับบ่แม่นสองคนช่วงนี้ก็แต่เช้าอยู่ได้พี่น้องเอ้ยประมาณห้าโมงครึ่งนี่ละฮะเฮาก็สิได้ไปหายามก่อนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยไปด้วยสายน้ำหมอกอากาศตอนเช้าก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยแม่ลงยามไห้หน้านี่เดี๋ยวบ่าวละมอนก็สิเลาะยามทกพุ่นละพี่น้องเอ้ยก็มีสามสี่โมงพุ่นละเดี๋ยวสิหาเลาะยามมาก่อนว่ามันสิมานอยู่บ่พี่น้องเอ้ยครั้งแรกยามแรกแหกมานมาก่อนพี่น้องเอ้ยสิถืออยู่บ่โอ้ยไม่ถือเลยเอ้อเอาก็หายามมาได้สองลางพี่น้องเอ้ยสิถือไปลุ้นน้ำมาแม่นว่าสิถืออยู่บ่ก็ยามมากก็ได้เฮิงเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่สองลางสุดท้ายบัดนี้ปีหัวสิมานบ่ถ้ามานแล้วก็ถือว่าโอเคถ้าโมงโมงเฮามีอยู่สิบสี่พี่น้องเอ้ยเหลืออยู่สองด่างส่วนมาแม่นเป็นไปหาเลาะยามก่อนละบ่ฮู้ว่ามันสิมานบ่ มีทื่อ ทื่อแล้วป่ะ ผมแม่นเพิ่นว่าทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ได้วางนี่จ้ะ ทื่อแล้วทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งก่อน ว่ามันสิใหญ่ซำเลย ไป โอ้สุดยอดเลยพี่น้องนี่ โตบักใหญ่เลย โอ้ย มาแล้ว มาแต่ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ถือแต่ลางชุดท้าย ใหญ่เตอได้มันก็ได้ สุดยอดเลย แต่มันก็ตายแล้วนะ มันคือถือแต่เมื่อคืนหรือว่าแต่เมื่อวานพอละ ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ตัวเดียวก็คุ้มเลยพี่น้องเอ้ยแล้วไปที่เรียบร้อยละพี่น้องเอ้ยได้แต่ตัวเดียว อ่ะบัดนี้เฮาก็สิเมื่อละบัดนี้ ช่วงนี้ก็ฝนก็พลอยมาอีกแล้วนะพี่น้องเอ้ยพายุก็เริ่มเข้ามาอีกละ ช่วงนี้ก็ได้ เฮาก็เฮามาฮอดเทิร์นไปที่เรียบร้อยละพี่น้องเอ้ยหลังจากมาฮอดเทิร์นก็ฝนก็ตกพอดี เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดกินอยู่เฮือนเอ้ยบาละมอนนี่ละ เตาวีว่างนะก็เลยพาเดียวมาเฮ็ดอยู่พี่กับบ่แม่น ไป ว่าสิเฮาสิเฮ็ดเมนูเลยพี่น้องเอ้ยติดตามเบิ่งกับบ่าวละมอนเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศยามเช้าก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก ฝนฟ้อยฟอยแต่เมื่อคืนนะ พายุเฮาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิมา จี้หนูก่อน แม่นเพิ่นลกขนก่อน ลกอ้ออยู่แม่น หนูพุกหน้า ใหญ่เติบแล้วจำนี่ จี้หนู
ว่าเลย
เฮ้ยแพง
เออขี่ขาเลยเอ้ยเป็นที่ไรจับพ่อ ไอ้เป็นเอ็ดตัวนั้น
มึงหนัง
กำลังจะขับตีคือ ตอนนั้นเราชับนะ
คืน
เจ๊เราเข้านะ
คืนนี้มีเบิ้ง
ได้เลย สบายดี
รถของมันนะรถ
เดี๋ยวเราสิมาเอาเครื่องในมันออกก่อน สิเฮ็ดผักหมกพี่น้องเอ้ย หมกเอา เดี๋ยวเราสิไปฟักหมกต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาเครื่องในมันออกแล้วล่ะ ส่วนผักก็เฮาก็หั่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็มี หัวสิไคร้แน่แล้วก็หอมแดง หอมโบ้อันนี้ผักอีตู้ ส่วนเนื้อเฮาก็สับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตรงตั้งห้อง
หมก หนูพุกนามื้อนี้ เมนูเฮาก็ได้ ไก่ตองเฮาล่นแล้วบ่ ล่นนี่ไหม
มันจะที่ดี
มาตำแจ่วก่อนพี่น้องแจ่วเชื่อมมกเฮา เจอ กระเทียมเลย ปรุงลงไหมล่ะ กระเทียมธรรมชาติได้พี่น้องเนี่ยกระเทียมปลูกเองเลยอันนี้นะ อืม อ่ะวันนี้เครื่องเฮาพร้อมแล้วล่ะบัดนี้เฮาก็สิได้เตรียมปรุงเลยพี่น้องเอ้ย
มานี่แหละมาแม่น
ก่อนอื่นก็เฮาเอาพริกลงก่อน เมนูมุกหนูนามานี่ หนูพุกนาพี่น้องเอ้ย เอาใส่น้ำปลาใส่เกลือ พระเอกเฮานี่เป็นโน่ นี่ว่าผงชูรสนี่ละ เกลือหลายๆนะมันแซ่บ ปลาเดะขาดปลาเดะไม่ได้
มึงว้าวว่ามึงเอิญมึงเลย
ตักเอาลงไป เครื่องหอมเฮาเพียบ นี่โห สิไข่หั่นพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนปรุงมันยังหอมเลย เดี๋ยวสิ ปรุงแล้วจะฟองเป็นห่อหมกพี่น้องเอ้ย ปรุงแล้วละเดี๋ยวเขาสิสฟองเป็น ห่อใบตองก่อนบัดนี้ ประมาณนี้ละ เฮ็ดมกเดียวบ่
เอ็ดหมกเดียวหรือหมกเท้าเอาหอม
ฮะมกเดียวกับมกเดียวพี่น้องเอ้ย คิดว่าเฮ็ดเป็นมกน้อยๆหนึ่ง ฟองเป็นว่าเฮ็ดมกแขนเอา มกย่างพี่น้องเอ้ย บักหลายๆเลย
หอมเฮ็ดข้าวหอม แม่ก็จะหอมมันกระดง นะแม่
โคตรใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยมกเดียวนี่ ช่วงนี้ดีใจได้กินหมกหนูพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหมกหนูหน้ามันแซ่บนะ แต่เราก็ยังบ่เคยกิน เป็นว่าแซ่บหมกหนูนะ ทดลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใด
มันก็แซ่บสำหรับหนูหั่นละเนาะ
ของเพิ่นย่างก่อน ไม่ได้หมกหนึ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยหมกข่างหมกย่าง
อย่าลิ้นอย่าลิ้นบึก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 
ฮะ ว่ามันสิแซ่บจั่งใดติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องเอ้ย เอาหมกมาก็ได้ระยะหนึ่งละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิเบิ่งก่อนว่ามันสุกแล้วบ่ เอาหม้อโกบไว้เพื่อให้มันสุกเสมอ กลิ่นหอมไปไกลขนาดแล้วพี่พี่น้องเอ้ยโอ้ คือสิสุกแล้วล่ะ โอ้ หอมแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ หอมคัก นะ หอมคัก สุกก็ได้พี่น้องเอ้ยตักก่อน แซ่บครับ หมกหนูเฮาก็ได้
หมกหนูนี่
ฮะสิกินข้าวเช้าก่อนบัดนี้
ใจโกแม่นนะ แม่นลงเล่น
ไปแซ่บๆกับครอบครัวบารมอนคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
กินก็
หมกหนู พุก
จงเวลาจ้ะ
ไปเลยแซ่บบ่
หอมเนาะมกเลย
เข้มเนาะ
บ่ก็
แซ่บ
ตอนนี้
ไปเลยห้อง
แซ่บ
แซ่บ ข้าวอีกว่างเด้
โดดตะโก้
เพลงเดียวล่าเดียวนะ
โดดตัวนี้โก้
เช้าเช้าเดียวพี่น้อย ก็เล่นก็ไปจำไปจำข้างห้องเรา มันหนูยำนี่นะ
ตาก็มัน
บ่กินไม่ได้ เออ เห็นบ่
เอาเรื่องมีเรื่องนั้น นะเอามาโห
ดูแย่
เข้าใจว่า
ไม่ครับไม่ใช่
ว้าว มันจะชอบ
มันโพด
มันปีนดูเลย
มันนั่นแซ่บ
เออแม่เป็นเป็น
เออ
แม่ตา
น่ารักจัง อย่าหายดีนะ
อย่าแล้วบ่ เรื่องยังหูจัก
เห็นจอรถมาโบรถไถมามาถือเข้า
เออ
คุณตากับ ไม้ไอ้ตัว คุณตาเป็นหลังหลัง
ไอ้จะกินนะ
เฮ้ยเจอ ไปบ่เกี่ยวข้าวขึ้นนะเนี่ย
ไป ไปนอนนอนรักเอิญก็พา
เอา
ไปยินแม่ก็นอน
ตอนนี้ก็เฮาก็กินข้าวกินน้ำก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเลยแต่เอ้ยบ่ละม่อนกับสาวฟองเพิ่นสาวแยะแน่ ช่วงนี้ก็ฝนก็พลอยๆอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สายเติบแล้วช่วงนี้ก็ได้เก้าโมงเก้าโมงกว่าๆละ อ่ะ ถ้าผู้เลิกเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อๆไป อ่ะคลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปแล้วล่ะ คลิปหน้าก็พบพ้อกับบ่าวละม่อนอีกคือเก่าละพี่น้องเอ้ย